นี่ มาครับพี่น้อง เห็นปะ เรียบร้อยครับ น้ำพริกปลาทู แล้วก็จะมีเห็ดเผาะ เดี๋ยวมนลองชิมเห็ดเผาะดูนะ ไอ้เห็ดเผาะ เขาเรียกว่าเห็ดตับ หรือว่าเห็ดตับนะฮะ เชียงใหม่เขามา เขาขายกิโลละ 500-600 นะครับ เมื่อกี้มนซื้อสาวขาวมา สองคนจ้ะ เอาล่ะ น้ำพริกหมดอยู่ ก็ไว้ปุ้นหวานก็ไม่ต้องกันล้างแท่ง <laughs> ล้างหม้อนะ ล้างตั้งแต่เมื่อกี้เลย เขาบอกว่าน้ำยาล้างจานทำไมมันล้างยังไงก็ยังลำอยู่เลย เพราะมันเป็นหม้อเนาะ กินเปล่า กินข้าวคั่วไข่ ไม่หิวอะ ชะอมสดๆ เดี๋ยวไปขาขึ้น น้องเหนือ สตาร์กินหมดยัง
มันกิน มันกินแค่
อัน
ไหน
ก็ตัวละ เอาตัวนะ
อันไหนอ่ะ
วันนั้นไม่หนีบเชือกหรอก ต้องน้ำมันไหมครับพี่หนุ่ม เห็ดตับหนังเหมือนหนังปลาหมึกครับพี่น้อง ถ้ามันเหนียวมันก็เหนียว แต่มันกรอบ อย่าไปกันเนี่ย
มันระเบิด
รับหรอ
รับเสียงพึด
เอากินกับมา แล้วป้อน หากิน ၵေႃႈလႆႈဢိတ်းပဵၼ်ၼႃႇ။ မၼ်းၵေႃႈၵဵပ်းပႆပႃးဝႃႈ မၼ်းယူႇတၢင်းၼႆႉလႄႈ။ ထူဝ်ႇ ထူဝ်ႇ မၼ်းၵေႃႈမႃး လဵဝ်ထႅင်ႈ။
ဢေႃႈ။
မႃး မႆႈဢဝ်လႃႈ။ ၵေႃႈၶိုဝ်းဝႃႈမီး ဢုၼ်ႇသဵင်ႈသဵင်ႈ။ မႃးယူႇၼႆႉဝႃႈႁဵတ်း လပ်းၼႃႈၵွင်ႈ။
လပ်းႁိုင်ၽိုၼ်းလႄႈ။
လပ်းႁိုင်။
လပ်းႁိုင်ထႅင်ႈ။
ၼႃႇ လႆႈၵၼ်ၼႃႇ။
မိူင်းလႅင်း လပ်းႁိုင်ၽိုၼ်း။
ၽၵ်းလူၵ်ႈ ၽၵ်းလူၵ်ႈ ၼမ်ႉၽိတ်ႉပႃထူ။
เดี๋ยวกลัวมากเลยนะ
เผ็ด เป็นพริกส้มตำมันก็เลยเผ็ด
ยอด
ไป
ยอด
ด้วยเหรอ ตั้งน้ำมันเผ็ดอ่ะ
อยู่ใต้ท้องอ่ะนะ
เผ็ดจริงๆครับนะ เนี่ยพริกพม่า เดี๋ยวก็อร่อยมากๆ จริงๆมันไม่ได้ล้อเลียนนะ
เรื่องพวกเก็บน้อง
กินส้มตำเมื่อวานก็เผ็ดเพราะว่าลิ้นมันถลอก
เอามามา
นี่มันถลอกมันซ่าดิอ่ะถ้าไม่มันถลอกมันก็อยากจะกินเผ็ด อันนี้
ไอ้ตั้งแต่กินอย่างนี้ อืม อาบ้า ไอ้ตั้ง ป้า ไม่มาเก็บปังกันเนี่ย ฮะฮะ ฮะ เดี๋ยวฮะฮะ เดี๋ยวต้นข้องฮะ ไอ้ตั้งยองยอง
อร่อย
หากคนนี้ก็ ไอ้อยู่ดึงเลยว่าฟัง
<coughs>
หัวตาป้าม่วนแดงเนี่ย
อร่อย มันมีน้ำพริกอย่างเดียว มันก็เลยเผ็ดนะ คำไหนคำงาปอกนะ ขอบคุณครับพี่น้อง เผ็ด อร่อย มันชอบกินในส่วนน้ำพริกปลาทู ใส่แมงดายิ่งอร่อยนะครับ มันยังไม่มีเวลาไปหาแมงดาเลย โอเคครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับ ทั้งสองช่องทางนะครับ